เอาแผ่นดินมาเป็นผ้าใบ
การเขียนนอกสถานที่นั้น ถือว่าสำคัญครับเพราะว่า มันจะเหมือนเรามาได้เห็นของจริง นะครับเห็นสิ่งแวดล้อมจริงๆเห็นสายลมแสงแดดธรรมชาติซึ่งมันจะทำให้เราตื่นตัวในการทำงานมากขึ้น
ฝันเขียดเขียนชีวิน ไม่สูญสิ้น
สวัสดีครับวันนี้มาที่สวนนิเวศเกษตรศิลป์นะครับวันนี้มาเขียนรูปกันนอกสถานที่นะครับ เป็นงาน landscape ก็ ใช้เวลาไม่มากนะครับในการทำงานเพราะว่าการเขียนนอกสถานที่วันนี้จะมาคุยเรื่อง การวางแผนนะครับ เรื่องของการทำงานศิลปะนอกสถานที่นะครับ เทคนิคนั้นแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะครับการวาดการเขียนนั้นมันมีหลายวิธีการหลายเทคนิค แต่จะพูดถึงว่าการเขียนนอกสถานที่นั้นมันมันต้องมีการเตรียมการมีการเตรียมตัวพอสมควรเพราะว่า ก่อนที่เราจะมาสู่งานเขียนที่เป็นพื้นที่จริงๆนั้นมันต้องมีการวางแผนฝึกซ้อมนะ การดูองค์ประกอบ นะครับโดยเฉพาะสำคัญเรื่ององค์ประกอบเนี่ยสำคัญมากที่เราจะต้องศึกษาว่าเราจะหามุมมองยังไงหาพื้นที่ยังไง แสงเงา นะครับแล้วก็สิ่งแวดล้อม นะที่น่าสนใจ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่เราจะต้องวางแผนเรื่องของการวางรูปแบบคร่าวๆ ก่อนมาสู่งานจริง
เอาแผ่นดินมาเป็นผ้าใบ สื่อความหมาย ในงานศิลป์
วันนี้มาเขียนเรื่องของ ทุ่งนา นะท้องทุ่งนาที่ช่วงกำลังจะเก็บเกี่ยวข้าวกำลังสวยเนี่ยเราน่าจะมี การคิดในใจว่าเราจะ พูดถึงความสวยงามในมุมไหน นะครับ บางคนเนี่ยมาเขียนเนี่ยบางทีไม่ได้วางแผนก็บางทีก็จะจับมุมไปแล้วก็จะหาวิธีการเขียนซึ่งมันเป็นเรื่องของการที่ต้อง การเขียนแล้วก็ต้องการ การถ่ายทอดสิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันมีเรื่องของระยะ นะมีเรื่องของสัดส่วนมีเรื่องของจุดเด่นจุด จุดที่รองลงไปนั่นจะต้องวางแผนนะครับ
เขียนตามใจที่ใฝ่ฝัน กี่ร้อยพัน
มันมีความสำคัญอย่างหนึ่งว่าการเขียนนอกสถานที่นั้นมัน เมื่อเราฝึก ในห้องเรียน ฝึกในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ของที่เราเขียนประจำอยู่แล้วเนี่ยการเขียนนอกสถานที่มันจะทำให้เรา เอาสิ่งที่เราฝึกนั้นมามาเขียนนอกสถานที่แล้วก็มาสังเกตธรรมชาติ แล้วก็เอาธรรมชาติมาเป็นครูนะครับแต่ว่าใน ในสตูดิโอเราอาจจะ วางแผนหรือว่ามีการทดลองใช้เทคนิคทางคอมพิวเตอร์ในการสร้างสรรค์วางคร่าวๆได้แต่ว่าการเขียนจริงมันคือ เราต้องเอาเอาความรู้สึก เอาสีที่เราชอบเอาสีที่เราเห็น นะถ่ายทอดออกมาโดยมีธรรมชาติเป็นต้นแบบ
แววสำเนียงเป็นบทกวี เสียงดนตรี ขับกล่อมบรรเลง
ดังนั้นการเขียนนอกสถานที่นั้น ถือว่าสำคัญครับเพราะว่า มันจะเหมือนเรามาได้เห็นของจริง นะครับเห็นสิ่งแวดล้อมจริงๆเห็นสายลมแสงแดดธรรมชาติซึ่งมันจะทำให้เราตื่นตัวในการทำงานมากขึ้นและที่สำคัญคือเวลา นะครับเวลานี่เป็นส่วนสำคัญ ถ้าเราไม่มีการเตรียมตัวหรือว่า ไม่มีความพร้อมนะครับการเขียนนอกสถานที่จะเป็นเรื่องยากมากนะครับ ฝากน้องๆศิลปะนะครับ มีโอกาสเราต้องออกพื้นที่บ้างนะครับหาแรงบันดาลใจ แล้วก็มาเขียนรูปแล้วก็เจอสิ่งที่เห็นจริงๆนะครับเก็บบรรยากาศจริงๆนะครับ เราก็จะรู้ว่า มันมีความสำคัญ อย่างไรนะครับที่สำคัญคือการแลกเปลี่ยนนะครับมันจะมีการแลกเปลี่ยนกันพูดคุยกัน นะครับว่างานแต่ละคนแต่ละชิ้นนั้นเป็นยังไงอันนี้เป็นเป็นเรื่องที่อยากจะฝากน้องๆที่มีความรักในศิลปะนั้น อย่าเขียนแค่ในห้องเรียนหรือในสตูดิโอหรือ อยู่ในวงที่มันแคบๆอย่างเดียวนะครับเราต้องเปิดกว้างแล้วเดินทางเพื่อจะได้เห็น ประสบการณ์ ที่หลากหลายมากขึ้นนะครับ